ชาวต่างชาติทำอนาจารไรเดอร์สาว วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่ามีไรเดอร์สาวถูกลูกค้าชาวต่างชาติเป็นชาวอาหรับลวนลามขณะปฏิบัติหน้าที่รับส่งผู้โดยสาร จึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่สน.ลุมพินี พบไรเดอร์สาวคนดังกล่าวกำลังแจ้งความกับร้อยเวรและมีกลุ่มเพื่อนไรเดอร์มาให้กำลังใจจำนวนมาก ไรเดอร์สาวเล่าว่าวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับผู้โดยสารต่างชาติที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วก็ขับออกมาตรงบริเวณโรงงานยาสูบ ลูกค้าพยายามลวนลามตลอด พยายามจับและลูบไล้สัดส่วนตามร่างกาย ก็เลยขับออกมาตามถนนใหญ่ เพื่อจะมาสถานีตำรวจ เขาก็บอกไม่ต้องไปให้เลี้ยวกลับ ก็คิดว่าเขาคงไม่ทำอีก ก็เลยเลี้ยวกลับ แต่เขาก็ทำอีก พยายามเอามือปัด บอกว่าอย่าทำอย่างนี้ เขาก็ไม่ยอมหยุด จึงตัดสินใจไปจอดตรงป้อมตำรวจแยกวิทยุ แต่ไม่มีตำรวจอยู่ จึงตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาตกใจเลยวิ่งหนีไป จับกันไม่ทัน ค่าโดยสารก็ไม่จ่าย ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ลุมพินีได้ดำเนินการรวบรวมหลักฐาน จากกล้องวงจรปิดและสืบสวนจนทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายโมเซนเดมัวบัญญาว สัญชาติอิหร่านอายุ สามสิบเอ็ด ปี จึงได้ขออนุญาตหมายจับต่อศาลอาญากรุงเทพ ต่อมาศาลได้อนุมัติหมายจับ ข้อหากระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆ โดยใช้กำลังประทุษร้าย โดยบุคคลคนนั้นอยู่ในภาวะไม่สามารถขัดขืนได้ จากนั้นได้ประสานไปยังตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ฝ่ายสืบสวนสน.ลุมพินีได้รับแจ้งจากตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ว่ามีผู้ต้องหาตามหมายจับดังกล่าวกำลังจะหนีออกนอกประเทศผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองสนามบินสุวรรณภูมิ จึงได้จับกุมและควบคุมตัวไว้ และนำตัวผู้ต้องหาส่งให้พนักงานสอบสวนสน.ลุมพินีดำเนินการตามกฎหมายต่อไป จบข่าว สวัสดีครับ